ค่าจ้างปทุมธานีตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สามร้อยเท่าไหร่แล้ว
สามร้อยสามสามห้าสามเหรอครับ
เออเขาขึ้นมาแล้วนะเขาขึ้นมาแล้วนะ
ไม่ใช่สาม ไม่ใช่สามหกสามครับ
เออเขาขึ้นมา
เขาขึ้นมายังครับ ขึ้นยังนะครับค่าจ้างปทุมธานีสมุทรปราการเนี่ยขึ้นมาแล้ว
อ่านะ
เป็นจากสามร้อยห้าสิบสามเป็นสามร้อยหกสิบสามบาท
ให้พักผ่อนก่อนค่ะทุกคนอย่าเพิ่งถาม
โอ้โหขึ้นตั้งสิบ
เหมือนเหมือนเธอ
ขึ้น
บาท
จะเหนื่อยค่ะ
ตั้งสิบบาทนะครับในขณะที่ค่าครองชีพพวกเราขึ้นไปเป็น
เหมือนเธอจะเหนื่อยอะ
เยอะเลยครับ
เยอะมากนะ
เยอะมาก
นั่งฟังนั่งฟัง
เราเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยคุณไม้
ครับ
เรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวัน
ค่า รถค่ากินค่า มือถือ
ครับ
ค่าเช่าบ้าน
เคาะหัวใจให้
ครับ
เยอะแยะไปหมด
แอดหน่อยค่ะทุกคนเคาะหัวใจรัวๆให้แอดหน่อยค่ะ
ปัจจัยในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับ
อ่
เงิน
อย่าง
า
ขาดไม่ได้เลยคือปัจจัยสี่คุณไหม
ใช่ใช่
อ
ปัจจัยสี่มีอะ
ใช่
่าคุณแบงค์สุพนัทค่ะ
ไรบ้าง อาหารการกินของพวกเรานะครับ
ชัยมิยนันท์นะคะ
ขาดไม่ได้เลย
เสื้อผ้า
เออนะคะ
นะครับอาหารเออ
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
สองก็คือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนี่ขาดไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ครับ
นะครับสามก็คือที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
แคปได้นะคะ
สี่
ยารักษาโรค
แคปได้นะคะแคปลง TikTok ได้ค่ะทุกคน
ยารักษาโรคขาดไม่ได้เลยจำเป็นในชีวิตประจำ วันของคน
แคปได้นะคะเอ
ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ไม่ได้
อ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายอะไรอีก
ตัดคลิปได้นะคะขอเครดิตแอดช่องนิดเดียว
ค่าพาหนะเดินทางไปทำงาน
ใช่เยอะแยะไปหมดครับ
อนุญาตให้ตัดคลิปได้ค่ะ
ค่าภาษีสังคมมีไหม
มีนะ
มีนะเยอะด้วยนะครับเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คุณไหมปกติ ก่อนที่จะเป็นสสเดือนหนึ่งเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
มาเป็นสสนี่เดือนหนึ่งเท่าไหร่
สี่หมื่น
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ต้องเดินต้องเดินทางมากขึ้นต้องรู้จักคนมากขึ้น
ค่าดูแลอุปการีพ่อแม่ของพวกเราลูกหลานของพวกเราต้องดูแลไหม
ดูแลสิครับเนาะ
เดือนหนึ่งต้องก็ต้องค่าใช้จ่ายใช่ไหม
อ่าก็หมื่นหนึ่ง
นะครับเวลาคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำ
คนอื่นเขาไลฟ์บนเวทีแอดไลฟ์แบงค์ค่ะทุกคน
นะครับเวลาเขาจะคิดเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำหนึ่งก็คือให้คนสามารถเลี้ยงดูตนเองได้ พร้อม
ใช่
อ่ะ
กับคนในครอบครัวอีกสองคน
ทำตัวเป็นติ่งนิดนึงค่ะวันนี้นะคะ
โอ้โหแล้วปัจจุบันนี้ล่ะ
ชิวๆค่ะไม่เอาสาระเยอะเนาะ
เอาปัจจุบันนะผมไล่ให้คุณไหม
สามร้อยหก
ไม่ไม่ต้อง
ฟังว่า
สิบสามบาท
ถามอ่าไม่ต้องถามแรงๆหรอกค่ะ
สามร้อยหกสิบสามบาทเอาอันดับแรกเลยเวลาเราไปทานข้าวหนึ่งมื้อ จานหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
อย่างต่ำนะห้าสิบบาทนะนะครับ
อ่า
มีน้ำหนึ่งขวด
อ่ายี่สิบบาท
ขนมอีกหนึ่งถ้วย
ยี่สิบบาท
เอาแค่ธรรมดาธรรมดานะ
ตัวแทนหมู่บ้านมินชัยนันท์
ร้อยหนึ่ง
นะครับเอาร้อยหนึ่งนะครับ
<laughs> น่ารักค่ะทุกคน
ร้อยหนึ่งถ้าเราทานอาหารสามมื้อเป็นเงินเท่าไหร่
สามร้อยแล้วครับ
ค่าจ้างขั้นต่ำวันละสามร้อยหกสิบสามบาทหมดยัง
เอ๊ะตรงนู้นเขาลุมใครนะโอ้ย
หมดแล้วไม่เหลือ
ไม่พอนะ
คน
ทุกคน
ครับเพราะฉะนั้น
ไม่พอ
เขาลุ
อย่า
เลยนะครับ
มเขาลุมคุณบอสค่ะน้องน้องสอสอค่ะคนลุมไม่ต่างกันเลยค่ะทุกคน
ว่าแต่เลี้ยงดูคนในครอบครัวอีกสองคนนะครับแค่เราคนเดียวก็ ยังเลี้ยงดูไม่พอเพราะว่า
เต้าบอสค่ะทุกคนให้อย่าให้ดูเต้าบอสเนาะ
ค่าจ้างขั้นต่ำมันไม่ได้ปรับขึ้นตามที่
นู่นค่ะ เห็นลุมลุม
ห้าสิบบาทนะครับ
ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนี้ทำควบคู่กับการปรับเพิ่มสวัสดิการต่างๆด้วยนะ
อืมครับ
เช่นเงินเลี้ยงดูบุตรนะครับปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท
ทำไมทุกคนมี
ครับ
บำนาญพื้นฐานทั่วหน้าหรือว่าเขาเรียกว่าสามพันบาททั่วหน้าเนี่ย
ของเตรียมมาให้เซ็นก็ทุกคนเขาเป็นติ่งเขาก็เตรียมของมาให้เซ็น
ปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปดูแล
เออทุกคนเขาก็เตรียมของมาให้เซ็น
คน
เราไม่ต้อง
ชราใช่ไหม
เพราะเขาขึ้นโปสเตอร์อยู่ว่า
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้
หกสิบสี่
อ่า
เนี่ยคน
ขึ้นไป
คุณแบงค์สุพนัทจะเดินทางมาค่ะนะคะ
ทำงานเนี่ยต้องส่งเงินกลับบ้านต่างจังหวัดนะถ้าเป็นคนทำงานอย่างผมนี่ย้ายมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นู่นค่ะคุณบอสอยู่นู่นเลยค่ะอยู่ซุ้มที่เจ็ดนะคะ เอเจ็ดนะ
ครับ
มาทำงานที่สมุทรปราการพอทำงานได้รับค่าจ้างเสร็จเนี่ย
คะ กำลังชิมชิมไวน์อยู่ชิมเบียร์อยู่เนาะ
ต้องส่งเงินกลับไปดูแลพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด
อืมครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพ่อแม่ของพวกเรามีเงินมีรายได้เราอาจจะไม่ต้องส่งเงินกลับไปดูแลพ่อแม่ทุกเดือน
<laughs>
อาจจะให้ท่านเป็นบางครั้งเป็นบางครา
ทุกคนชอบเลยนะ สามพัน บาทเนี่ยเบี้ยคนชราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ คุณไหม
ปัจจุบันเบี้ยคนชราอยู่ที่เท่าไหร่ครับใครทราบบ้างครับเบี้ยคนชราเท่าไหร่ครับ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทตรงไหนใครบอกหกร้อยมีรางวัลให้
อ่ะพี่ไม้มีรางวัลให้ครับหกร้อยบาท
สสบู่ส้มนะครับสบู่ส้ม
นะครับ ทุกวันหกร้อยบาทพอไหมครับเฉลี่ยวันหนึ่งตกวันละกี่บาทคุณไม้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทกินสามมื้อเป็นเงินเท่าไหร่
ได้ไข่ต้มฟองหนึ่งต่อมื้อ
ได้ต่อ ในกันเพราะฉะนั้นไม่พอไม่พอต่อ กับแต่ว่าพรรคก้าวไกลที่บอกค่าจ้างขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาท ประกอบกับการปรับเพิ่มสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินเลี้ยงดูบุตรการเล่าเรียนของลูกหลานของเราก็ฟรีนะครับ
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ของพวกเราก็จะมีเงินบำนาญพื้นฐานดูแล ทำควบคู่ไปกับการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำครับ
อันนี้ก็จะจะทำให้ลูกหลานได้เต็มที่
อ่าคุณแบงค์
ใช่ครับ
ถูกเนาะ
สุพนัท
ครับ
ครับ
เต้าตัวตึงหมอชิดสอง
เมื่อเราไม่ต้องทำงานเยอะเราก็จะมีเวลาพักผ่อน
ตัวเป็นๆเข้ามาค่ะ
มากขึ้นเรามีเวลา
นะคะ อ่ารำลูกกาคลองหกนะคะ
ศึกษาหาความรู้
ทุกคนรำลูกกาคลองหกค่ะ
ยกระดับตนเองมากขึ้น
ครับ
วิทยาศาสตร์ทุกเทคโนโลยีทุกวันพัฒนาไปไกลมากนะไวมากเลยนะถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้เนี่ยตามไม่ทันนะคุณไม้
ทุกคนเขาก็เตรียมปากกาเตรียมกระดาษมาเตรียมของมาให้เซ็นนะคะ
ใช่ใช่ผมก็ทราบมาว่าเรียนฟรีด้วยนี่ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
โอ้ยตรงนู้นนะคะ
เรียนฟรีด้วยก้าวไกลก้าวไกลครับผมเราก็จะ
จะเป็นอ่าจะเป็นคุณบอส ตรงนี้จะเป็นคุณแบงค์ค่ะ
ได้ศึกษาหาความรู้นะครับทุกปีเราก็จะสามารถที่จะ up upskill reskill ตัวเองได้นะครับ
ใช่ครับศึกษา
อ่
สิ่ง
หาความรู้ยกระดับตนเองได้
า
ใช่ใช่ ทีนี้ พอดีมันมีประเด็นเรื่องประกันสังคมด้วยพี่เสีย
ครับผม
ประกันสังคมที่เขาเลือกบอร์ดไปเนี่ยเขาเลือกไปทำอะไรนะครับ
ครับ เขาเลือกไป บริหาร
คุณแบงค์เหนื่อยไหม
บริหารอะไรเอ่ยเงิน
สำนักงานกองทุนประกันสังคมซึ่งณขณะนี้มีเงินมากถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาท
สองจุดสี่ ล้านล้านบาทโอ้โหมหาศาลเลยนะครับนั่น
ครับ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนี้มาจากไหนก็มาจากผู้ประกันตนซึ่งเป็นคนทำงานอย่างพวกเราเนี่ยแหละคุณไม้
ครับ
หัก
ขณะนี้นะคะเราอยู่
นะครับเวลาเราทำงานมี
ประกันสังคม
กันที่
รายได้
เนาะ
ลำลูกกาค่ะ
ใช่ครับ
ไปทุกเดือน
คุณบอสคุณแบงค์เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ครับผม คนละห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็สสหลายท่านเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
นะครับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็คือ
ตอนนี้
จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
เราอยู่กับคุณแบงค์สุพนัทค่ะ
บาทเนี่ยจะหักสุดท้ายนี่ต่อคนนี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
นอกนั้นก็จะหักจากนายจ้างด้วย นายจ้างก็จ่ายสมทบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน
แล้วคนที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยเขาไปทำอะไรให้เราบ้างนะครับ
คุณหมิวคุณหมิวอร่อยไหม
นอกจากว่า
คุณหมิว
บริหารเงินแล้วเนี่ยมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมให้ให้ชีวิตเราดีขึ้นทำฟันเนี่ยได้แค่เก้าร้อยบาทต่อปีครับเพิ่มให้ไหม
คุณหมิวคะ เอฟ ซีถามว่าอร่อยไหม แอบเห็นอีกนะแอบเห็นอีกนะ
ในนโยบายของ
น้องๆแอบเห็นอีกนะว่าคุณหมิวอร่อยไหม
ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเห็นมีอยู่นะครับ
มีอยู่ด้วย
มีมีครับเพราะว่าผมติดตามทีมประกันสังคมก้าวหน้า
ครับครับ
ผมนี่ช่วยรณรงค์ให้คนมาลงทะเบียนเพื่อเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมบอกคุณไม้แบบนี้ก่อน
เคาะหัวใจให้แอดด้วยนะคะซับ
ครับ
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมที่ผ่านมา
หัวใจรัวๆเลยค่ะ เห็นคุณหมิว
เมื่อก่อนนะครับผมนี่ทำงานอยู่ในสหภาพแรงงานเขาให้สิทธิ์พวกผมคนที่ทำงานสหภาพแรงงานหนึ่งสหภาพแรงงานหนึ่งเสียงในการไปเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
เห็นคุณหมิวเป็นคุณใหม่ อ่าคุณนัชชาบอกว่าฝากบอกคุณหมิวว่า
อ๋อก็เป็นการเลือกตั้งทางอ้อม
ครับเลือกตั้งทางใช้ผู้แทนของสหภาพสหภาพผมมีสมาชิกอยู่ห้าร้อยคน
คิดถึง <laughs> สสหมิวเดี๋ยวตะโกนข้ามมันจะไม่สุภาพรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวบอกให้
ได้หนึ่งเสียง
ได้หนึ่งเสียงอ๋อ
นะคะ
สหภาพแรงงานที่มีสมาชิกหนึ่งร้อยคน
ก็ได้หนึ่งเสียง
ก็ได้หนึ่งเสียงสหภาพแรงงานที่มีสมาชิกห้าพันคน
ตอนนี้ก็เริ่มนั่งทานอาหารกันแล้วค่ะ
ก็ได้หนึ่งเสียง
ครับ
ส่วนโรงงานหรือสถานประกอบการอื่นที่ไม่มีสหภาพแรงงานไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อ่ามาร่วมงานก็ดูไปกันไปยาวๆ
อ่าครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่
ค่ะดูกันคุณแบงค์ไปยาวๆ อยาก ถามอะไรก็ถามมา
เปิดให้ผู้ประกันตนทุกคนมีโอกาสเลือกตั้งตัวแทนของพวกเขาโดยตรง
เดี๋ยวถามให้ ตัดได้ค่ะตัดได้นะคะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย
ขอเพลงโต้ริม
อ่าครับ
ครับถึงแม้ว่าจะเชื่องช้าถูก
ฝากบอกพี่แบงค์รักษาสุขภาพ
ฉุดกระชากลากถูจนสุดท้ายก็มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ฝากบอกพี่แบงค์ด้วยฝากบอกพี่แบงค์ด้วยรักษาสุขภาพด้วยนะคะวาซาน
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่มีประกันสังคมก็มีสิทธิ์เลือกตั้งถูก
เดี๋ยวบอกให้ค่ะเดี๋ยวบอกให้นะคะ
ครับผมครับผม
ไหมครับ ก่อนจะเลือกตั้งเราต้องไปลงทะเบียนด้วย
ใช่ครับ ตอนนี้เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อย
นะครับ
คุณมิวกินใหญ่เลย
แล้ว
เอ่อเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ
ใครเนาะเนี่ย
คณะกรรมการชุดที่เลือกตั้งนี้นะครับ
คุณแบมคุณแบมบอกว่า
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้
ให้ฝากบอกคุณแบงค์ด้วยว่าให้รักษาสุขภาพด้วยนี่
กกตเขายังไม่ประกาศรับรองนะ
ยังไม่ประกาศรับรอง
บอกให้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรเกิดอะไร
คุณแบงค์บอกขอบคุณ
จะ
ขึ้นครับ
ครับ
เดือนนึงผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ติดตามข่าวอยู่
เดี๋ยวก่อนแล้วเกี่ยวกับเกี่ยวกับกกตด้วยเหรอ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
กกตครับกกตนี่หมายถึงในส่วนของคณะกรรมการประกันสังคมชุดเดิม
อ่ะ ใครอยากฝากบอกอะไรคุณแบงค์บอกได้นะคะเดี๋ยวแอดบอกให้นั่งอยู่ใกล้ๆ
นะครับ เลขาประกันสังคม ซึ่งมีปลัด
อ่ะพูดคุยกันได้พูดคุยกันได้
กระทรวงแรงงานเป็นประธานนะครับเป็นกกตในการดำเนินการจัดการเลือกตั้ง
โอ้ยบอกกรี๊ด
ไม่ใช่กกตชุดใหญ่นะครับ
ไม่ได้มางานจะร้องเพลงอยากให้คุณแบงค์ร้องเพลงโต๊ะริมไม่ได
เขาดำเนินการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
<laughs> ไม่ได
นะครับ เลือกตั้งตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วนะคุณไม้เกือบ
้ ตาถลนแล้ว
เกือบเดือนแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วครับ
นะพี่เจ
ยังไม่รับรอง
ใช่ ยังไม่รับรองยังไม่ประกาศรับรองว่าคนที่ได้รับคะแนนสูงสุด
พี่แบงค์ร้องเพลงค่ะ
นะครับเจ็ดคนนะครับ ว่าเป็นคณะกรรมการประกันสังคม
มีคนแซวเรื่องร้องเพลงโต๊ะริมแล้วนะคะทุกคน
ครับก็ ถ้ายังไงก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับคอยติดตามด้วยว่าเขาจะ
โต๊ะริมโต๊ะริม คุณแบงค์ร้องเพลงโต๊ะริมพ่อเหรอ
ทวงถามว่าเมื่อไหร่คุณจะรับรอง
ต้องถามติ่งก่อนต้องถามติ่งก่อน
อ่าเขาจะรับรองบอร์ดประกันสังคมเมื่อไหร่
สักที
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วเมื่อบอร์ดประกันสังคมเข้าไปทำงาน
อ๋อมิน่าเนี่ยเอฟซีมากันใหญ่เลยเนี่ยบอกว่าให้พี่แบงค์ร้องเพลงโต๊ะริมให้ฟังหน่อย
เราก็ต้องติดตามผลงานเขาด้วยนะครับว่าเขาทำตามที่หาเสียงไว้หรือเปล่า
ใช่ครับเช่นเดียวกับพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อ่า ใช่ใช่
ถ้าเลือกตั้งพวกเราเข้ามาแล้วก็ต้องตามคุณไม้ว่าคุณไม้เนี่ยได้ทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ไหม
ใช่
ผมนี่สสแรงงานได้ทำตามที่ได้หาเสียงไว้ไหม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันครับคุณไม้ครับ
ครับผมก็นะครับสสของเรานะครับทุกท่านนะครับใครสนใจประเด็นไหนหมายถึงว่าประชาชนสนใจประเด็นไหนนะครับก็ติดตามสสที่ทำงานประเด็นนั้นได้นะครับ
แอดเฝ้า แอดเมาแล้วเฝ้าหนุ่มแล้ว โอ้ยพิธาไม่มาค่ะมาแต่เต้าแบงค์ค่ะทุกคนมาแต่เต้าแบงค์นะค
รวมถึงสสในพื้นที่ของเราด้วย
ครับ
ะ
นะครับอันนี้คือหน้าที่ของพลเมืองที่เรียกว่า active citizen
โอ้ ย เมาแล้วเฝ้าหนุ่มๆโอ้ยมันเป็นมันเป็นนิสัยของแอดอยู่
ใช่ครับ
active citizen คือใส่ใจใน
แล้วค่ะ เอ่อเมาแล้วไม่สนใจงานไม่สนใจการไม่สนใจเนื้อหาค่ะทุกคน
การเมืองของเราใช่ครับแล้วประเทศของเราก็จะได้
สนใจเฝ้าหนุ่มๆอย่างเดียวเลย
ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าก็เห็นทางนู้นเขาบอกว่าเวลาใกล้หมดแล้วอยากให้พี่เซียฝากนะครับมีประเด็นอะไรสำคัญฝากได้เลยครับตอนนี้
ก็ในฐานะที่ผมเป็นสสสัดส่วนแรงงานนะครับตอนที่เรารณรงค์หาเสียงเราก็ได้บอกกับพี่น้องนะครับว่าเรามีเรื่องสำคัญที่จะร่วมผลักดันร่วมกันนะครับใช้เป็นนโยบายหาเสียงหลายเรื่อง
อ่าลำลูกกาคลองหกค่ะ
นะครับขณะนี้สสเครือข่ายแรงงานนะครับแล้วก็สสในพรรคก้าวไกลได้ยื่นกฎหมายแรงงานไปทั้งหมดสี่ฉบับ
อ่าโต๊ะริมโต๊ะริม ร้องเพลงโต๊ะริมนี่มากันใหญ่เลยอะไรเนี่ย บอกพี่แบงค์ลดความหล่อหน่อย
นะครับฉบับที่สำคัญที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาเลยคุณไม้ก็คือพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ครับครับ
เมื่อไหร่พี่แบงค์จะขึ้นเวทีคะรอสักครู่ค่ะ
ว่าด้วยการ ทำงานพักผ่อนใช้ชีวิตนะครับ ผมมีโบชัวมาแจกด้วย
อ่า
ครับ
นะครับอยู่ฝั่งขวามือของพี่น้อง
ชอบสอสอที่ความหล่อหรือผลงานค่ะ
นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมครับเต็นท์ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นนะครับมีโบชัวแจกนะครับการคุ้มครองแรงงานมีประเด็นอะไรสำคัญบ้างครับ
อ่าจะบอกอย่างนี้นะคะ บางคนหน้าตาก็ไม่ได้ผลงานก็ไม่มีค่ะนะคะ
มีประเด็นที่สำคัญก็เช่นลดชั่วโมงทำงานจากสี่สิบแปด
บางคนหน้าตาดีมีทั้งผลงานนะคะ
ชั่วโมงให้เหลือไม่เกินสี่สิบชั่วโมงต่อ
เอออันนี้มันก็เป็นประเด็นเนาะ
ไม่เกินสี่สิบชั่วโมงแล้วถ้าเกิดทำงานเกิน
สัปดาห์
แบงค์
ทำงาน
ต้อง
หมอชิด
เธอต้องเป็น โอ ทีครับเป็นล่วงเวลาครับใช่ครับผม
ต้องได้โอทีเนาะโอเคห้าม
เลิศนะคะ
ห้ามนายจ้างจ้างเกินสี่สิบแปดชั่วโมงต่อสัปดาห์ไม่งั้นต้องจ่าย
ครับผม
โอ ที โอเคดีครับต่อ
ครับผม
อ่
ไป
ปรับพนักงานรายวันเป็นรายเดือนเนี่ยครับ
า
พนักงานที่กินเงินรายวันให้เป็น
ขณะนี้นะคะ
ครับผม
รายเดือน
คนที่ฮอตอยู่ข้างนอกน่าจะเป็นคุณบอสนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะแอดซูมให้ดูเลยค่ะข้างหลังเนี่ยเนี่ยพี่แบงค์พี่
เราจะเห็นว่าบางแห่งนะครับในสถานประกอบการบางแห่ง มีพนักงานรายวัน
ใช่
บอสทุกคนเห็นไหม
สถานประกอบการเดียวกัน
ใช่
ทุกคนเห็นเต้าบอสไหมคะ
พนักงานรายเดือนก็จะมีสวัสดิการ
นู่นน่ะ